อุ๊ย ไฟช็อต ไอ้เชี่ยอาร์ตเอ้ยแล้วมึงจะมาช็อตกูอีกทำไมเนี่ย
อืม เนี่ยไม่ช็อตแล้วเนี่ย ฮะ ฮะ
มึงชอบแกล้งกูจังวะอ่ะ กูไม่ชอบไฟช็อตเว้ย
นี่คนเขาบอกกันว่าถ้าไฟช็อตอ่ะให้เอามือจับกันไว้แบบนี้ เนี่ยเห็นไหมไม่ช็อตแล้วฮะ ฮะ
มั่วแล้วมึงอ่ะใช้มุกนี้จีบคนอื่นบ่อยอะดิ
กูไม่เคยจีบใครเลยนะ
ก็มึงจีบกูอยู่เนี่ย แหม แซวนิดแซวหน่อยทำเป็นเขิน
เขินอะไรถ้าทำแค่นี้เรียกจีบแบบกูคงจีบมึงมานานแล้วปะ เขิน
มึงดิเขิน หูแดงหมดแล้วน่ะ
หูมึงแดงกว่ากูอีก
แล้วมึงรู้ได้ไงว่าหูแดงกว่า
วัดกับกูปะล่ะ นี่ นี่เฮ้ยต้องตรงดิเออเนี่ย นี่ไง เห็นไหมดูดู ไง ชัดไหม
มึงชอบเรียกกูน้องทิวเนี่ย มึงทำตัวเด็กกว่ากูอีก กินข้าวไปมึงอ่ะ
ทิว ขอบคุณมึงเหมือนกันนะ ที่อยู่ข้างกู
ขอบคุณเลยวะ Merci d'être toujours à mes côtés. มึงแปลออกเหรอ
กูแปลไม่ออกหรอก แต่สายตามึง บอกแทนหมดแล้ว ทิว เหนื่อยพูดแบบนี้กับใครอีกนะเว้ย ต่อให้คนเขาแปลไม่ออก แต่สายตามึงบอกหมดแล้ว รวมทั้งพวกไอ้เต้เต้อะไรพวกนั้นด้วย มึงเข้าใจปะเนี่ย
เออเข้าใจแล้ว กูไม่ไปพูดแบบนี้กับใครอีกแล้ว
ดีมาก งั้นตอนเนี้ยมึงอะกินข้าวเลยนะเยอะๆคืนเนี้ยมึงจะได้ไม่โดนพี่วายโยมหม่อมเรา
กูจะกลัวทำไมวะ มีมึงทั้งคนอะนะ
อืม
กินข้าวไป
รู้อะไรไม่สู้รู้งี้ รู้งี้น่าจะพูดว่ารัก